สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสีเสาร์ครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้มาสวยจักหน่อยครับ
จ้าทำไมจ้า
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ะ
มาดีพี่น้อง
เอาถามบอกน้ำพี่น้องให้เพียง
วันนี้มาสามสาว
มื้อนี้มาสามสาว
ทำกัน
ในตำนาน
ไปใส่ยักษ์มาเว้ย ไปตัว
กระสังเด้
โอ้ย เอาตาเห็ดไปใส่มาพี่น้องครับไปเก็บเห็ดน้ำกันครับมื้อนี้
เอาไหมแม่ โอ้ยแล้วพาไป
มาสวย เปล่าจังใด ไป
เฮ้ยงัวสิพ่อไปดักไปหยังสิ
ฮะ ไปจากรถ
ดักไหมอืม
รอเขาอยู่น้ำ ดูเร็วเนี่ยมันจะประท่านเห็ด พี่น้องครับ เก็บเห็ดน้ำกันเด้อครับโอ้มื้อนี้มาสวยหน่อยครับแต่ว่ารถจอดเต็มพี่น้องเลย มาแล้วไปพี่น้องครับหาลุยน้ำกัน ทางใด ทางใดเนาะพี่น้องเลย มาครับมามื้อนี้ครับมื้อนี้มาสวยจักหน่อย
แต่ก็บ่ดอกไง
คนก็หลายหลายโอ้เนี่ย โอ้ฝนตกเมื่อวานยังมือกันคนว่า นะพ่อซุ่มเหล่าแล้วพี่น้องครับ ไม่โคกครับแต่ว่าทางนอกแกงแล้ว
แม่น
เห็ดไข่ครับ
เฮ็ดเราเอง
ฝนตกห้ำมันเลยดอกที่
มันบานแล้วเนาะ
พังแน่นิดหน่อย
มันก็แข็งอยู่นะไอ้ปุ้ย มืดบ่
โอ้มันนี่คนหลายครับพี่น้องเลย
รถไหลเนาะ
คนหลายหลาย พี่น้องครับเห็ดระโงกกำลังเกิด พี่น้อง จุด นี่ งามเลยครับอ่ะ สะสมไปเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ
สุกหมานละเด้พี่น้อง
กำลังกลัว
ว่าให้ได้เฮ็ดละงกเด้อเพีย
น่า
ดอกหนึ่ง
ปูน
มาปุ๋ยพองามล่ะ
เอากำลังกลัว
นี
เห็ดระโงกกำลังเกิดครับพี่น้อง
นี่พี่น้อง งามคักนี่
อย่างหุย
อืมเบิ่น่ะ สองดอก
ไม่ค่อยได้ที่ขี้ไล่เลย นะเห็ดระโงกเอ้า
<laughs> นี่ล่ะคือเจ้าของสั่นละมันสีลายก็เจ้าของเอา
โอ้ยเอา เป็นเสือซะ
นี่
อืม
ของแท้พี่น้อง
ปวกครับพี่น้อง อืม จุด บึ๊บนี่ เห็ดปวกครับโอ้ตา จึ๊บ นี่ คนหลายหลายพี่น้อง ว้าว สามดอกครับ คนนี้มันหลายหักหลายเนี่ยพี่น้องมานี่ นี่คนหลายหลายพี่น้องครับ สร้างว่าถือเลขเนาะ
เฮ็ดเลยป่นบ่ใช่
ที่จ้างมาล่ำมาลงหมองเก็บเห็ดนี่ไหม ใช่ นี่
เฮ็ดเผือก
โอ้
เลียเลียตาเพิ่น
เอา คนหลายครับมัน
หลายคักหลายนี่
ที่เราก็เห็ดไหวเห็ดไหวเนาะรถมันอุบาทอุปโลกกัน
ก็สิไหวอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่มี
เฮ้ยคนหลายเนาะ
ผู้ใดอยู่ดอก
ไป
ผู้ใดมาก่อนก็ได้แข้งละงางอยู่เฮ็ดแดง
เห็ดแดง
ก็เหลียตาคนบ่ คุณดอกนึงนั่น
คนฝ่าว ทางใด
คุณฟ้า หมูอยู่ทางปุ่นมื้อนี้ได้ป่นก็ว่าดี
คนหลายครับอีพ่ออีแม่เอ้ยเฮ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 ้ย
คิดว่ามันสิออกไป
เนี่ยที่ข้ามัดพี่น้อง
เอาเนี่ยดอกงามอยู่
อ๋อพี่ม้วนเกิดครับ พี่น้องครับเห็ดละโงก
เห็ดระโงกคู่กันเลย
โอ้มันนี่คนหลายเลยพี่น้อง
เหลียวตาเพิ่น
แม่มาลำมาลุ่งกับว่าขาดทึ่นครับมื้อนี้คนอัศจรรย์เลย
<laughs>
เอ้ยอันนี้ว่าแม่นดอกนี่
แมน
แม่นนี่ติ
ไปเคลียร์เบิ่งแล้ว
เห็นบ่เอาขึ้นตรวจสอบเบิ่งโอ้อีเลียงอีดีแม่นอยู่
แมนนั่น นั่น เหลียงแต่ว่านี่ไข่นี่แน่น้อยเอาไว้
เอาไว้ให้มันเกิดไง
ปุ่นปุ่นจีนึงนี่ปุ่น
ได้เนี่ยแกงมาเฮามันอัศจรรย์ดีพี่น้องครับ
นั่น เห็นบ่เห็นไป
นี่ก็เห็ดละโงกคือมูลนะ
เห็นละโงกก็มูละ
เออนี่เด้เห็ดนั่น
นี่เฮ็ดหยังอยู่
เห็ดไข่ตัวนั้น
ไหน
กำลังเกิดรูปเบิ่งกันแม่น
เนี่ย
นั่น
เออ ได้บ่
โอ้ยอะไรไง
บ่ได้ดอก น้อยอยู่
พี่น้องครับเห็ดปวก
ปวกสาบ
คนก็บ่เห็นบ่
ไม่เห็นหรอกมันคือคือเห็นเห็ดหนามุมหนาเมาแล้วให้
คนเลยบ่เอา
คนเลยบ่เอา
อืม
ลงตานี่ คนก็คือหลายอยู่เนาะจะว่า
อาจจะเป็นเห็ดเฮา
อาจจะเป็นเห็ดเท่าขอบคุณเด้อสาธุมีเห็ดข้ามัดบ่
อืม
เอาตัวมันดอก
เห็ดแดงครับพี่น้องความงาม ผู้แฝด โอ้มันโคตรลายพี่น้องเลย ก็สิมาหาอยู่หากินกันแล้วก็พ่อพี่น้อง อัศจรรย์เลยมันนี่ หมอลำมาว่ามีผิดหวังเราก็บ่ขาดทุนพร้อมมัน มาลำอยู่ป่าเห็ด โอ้ โอ้ พี่น้องครับเห็ดปวก กบปู อึ๊บ พี่น้องครับขาใหญ่บ่ เนี่ยมากวนเอาเห็ดปวกนี่กันนะ นี่ไหม กวนเอาเห็ดปวกกันนะ
โอ้
ตัวซอยมันละพี่น้องที่เหลือก็จะเอานี่คน
เจ้ เบิ่งมีดให้ข่อยแหน่ได้ไหม
เอาก็บ่ใส่ตาไว้
ไปตาบ่ได้เฮ็ดสิมน
โอ้ย เขาเอะโฟกัสพี่น้องเลย
หนึ่งดอก
เงาเลยเลยคนอู้เงาใหญ่ครับ
สิเบิ่งขา ใส่เด้อนี่
คน
โอ้เพี่ย
งานคน
เดี๋ยวขอเบิ่งขอเบิ่งขาเดี๋ยวสิเป็นโอ้
อุ้ยฟงปวก
โอ้ย
ถมไว้
ขอโทษเด้อ อุ๊บ
พูน
เออเสียงปวดปะนึง
ป้า
ว้า
หัก
ขาเหี่ยวอยู่ปุ่นอ่ะ ปาดปุ่น ขาเหี่ยว
เห็ดไข่
เห็ดไข่
พูน
ข้างทางก็ออกอยู่หนทางก็ออก แต่ว่าคนก็หลาย
เอา
อยู่ไสอีกดอกหนึ่ง
โอ้แม่น ปฏิจับเอาแล้ว
ที่สงวนส่วนบุคคลติ
โอ้
พุ่นเห็ดไข่พะนะ
เอาใส่ตาเถอะน้องครับ
อยู่ใน
เห็ดไข่ งานนั่งก็ได้เห็ดไข่
ไปหลัง
อ๋อมาเอาไหม
อย่านั่งได้ยัง
เห็ดไข่
อย่าอยู่ใส่
นี่ใกล้ๆกัน
มันนั่นใบไม้ปกมันก็เขียวโอ้
นั่นที่ดอกหนึ่งกำลังเกิด อืมสองดอก
โอ้สอง
ครับพี่น้องครับนี่ยังไงสาวสองดอกเลย นี่เห็ดออกด้านใจใจตัวบันไดไหม
อืมมันจังได้มันสมบูรณ์
โอ้ย เออ
นี่ดอกเดียวเนี่ย
อืม
เฮ็ดดินเอาซะเด้อ
เอารถ
ให้เราหกเอาซะเด้อ
โอ้ยประกองดาใส่กล่อง ใส่ล่ะ
นี่เด้
โอ้ เดี๋ยวเห็ดน้ำหมูขึ้นหมูด้วย
เป็นแม่อีกติ
พี่น้องครับ โอ้เราหนูขาวเด่นงูเลยเออเปิ้ลปวกแห้ง นะครับ เห็ดเผิง ดอกงามงามเลย หอยกินพี่น้อง นะขอซะ ลงไป ครับ อุ๊บอู้จ้ะ เห็ดละโงก โงกขาว หลบหลบ นี่ มาแล้ว
ยังงัดบ่ได้
บัว
ได้ปะ ยังงัดได้ปะ
เห็ดละโงก อืม นี่ใช่ไหมพี่น้องครับ
เอ
เออ
แน่น้
ยเราว่าเต็มใต้เหรอตัวนี้
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
นี่สิ
นี่
เนื้อก่อนเธอเลยอยู่ดอกนอกเนาะ
นี่นี่
บน
ว่าหันกับอยู่นอกๆคือกันเลย เฮ็ดละโงกขาว
โอ้
โอ้ยงามครับ
นอกคือกันเฮ็ดน่ะ เอาเข้าไปนะ
ตีเต็มตานี่ก้อนมูเหรอนี่
เฮ็ดดินก็มี
พี่น้องครับ เห็ดละโงกเลียครับพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ขี่พี่น้องข้างพี่อีก สี่ดอก คนหลายครับมื้อนี้ เสียงห้องอื้อหากันว่ามันนั่น ไล่ไก่ย่ำตกกาโลดพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ
บานบ่
เพื่อนบาน
จริง
นี่ดิ
เจ้าคือเก่งแท้
ยุงกัดพี่น้องครับ
เอาบ่เอาแนวอันเสียดบ่ ใคร ศูนย์เด็กมาศูนย์เด็กได้บุ
อะไรกันหนีนะพี่น้องเห็ด
ไปไปดิ
อืมราคาเงาเถอะ
คุณน่ะ คุณน่ะโอ้ยขายาวเกียวดี
เฮ้ยแม่งบ่งมั้งนะ เดี๋ยวละ
นี่ดิ นี่นี่นี่เห็ดไข่โอ้สองดอกอืม
อู้สอง
เห็นดอกเดียวได้ตอนแรก เปิดออกสองดอกมามันคือหอดบ้านน้ำมานอนเนาะ
ปล่อยซูมเล่า
อ๋ออ๋อ ซ้ำสาวมัธยม
เนี่ย
เห็ด
รุ่นใดย่อมเจ้าเนี่ย
อันนี้ซ้ำเจ้าของ
อืม
เดี๋ยวเขามาแม่กำลังว่าสิกินข้าวแม่ เอ้ย
นี่ดิแค่นี้
ให้แค่หนึ่งไหมสุด
เอาแค่นี้ก็นี่สิบอก
จี ลูกขาว
นี่หมูขาวเลย
ป้าดพุ่นน่ะขามันอยู่หลัง ใส่ไป
อืมสามไข่
เอาหนึ่ง เดี๋ยวไข่หนึ่ง
เอาไข่นี้ก็ยังสิบอก
ใส่ไข่หนึ่ง
ดู อืม
โอ้ โอ้สามไข่อีหลี
อ่าสี่ไข่หาไข่
ไข่
เอาคนนั้นสิบอก
ไข่ ยี่น้ำเจ้าติ
งาน
อย่าสับหัวกวนอยู่
เออ
มันแมนบ่ล่ะ
แม่น
แมนอยู่
น่ะ
อีหยังก็ยา
น่ะ แม่นดี นะ เที่ยว
ไปเที่ยว หลายแล้ว
ส่วนมันแต่ฝุ่น
แม่นบ่
ส่วนปาดไว้ เห็ดระโงกขาววะวาวาวอนแม่นน่านแม่นอีหลี
แม่น แม่นอยู่
โอ้ยเห็ดระโงกกำลังเกิดพี่น้องเลยครับงามๆครับ
งามบ่
งามดอกพี่น้อง
แล้วนี่สิเห็ดละโงกออก
เพิ่งครับ
เห็ดผึ่ง
อืม
เดี๋ยวคุณไปเอาดอกนั้นกันนะ
ไป
เออ ขายอยู่หั่นละ
น้องกัดพี่น้องเลย
คนแซวแซวอยู่
คนหลาย
คนหาอยู่หากินเออ เพื่อเฮาล่ะ นั่นไก่เต็มปานหมดขั้น
ไข่ครับ มันออกมาเลย
ฟ้าฟ้าฟ้า
เอ้ยเพิ่นบอกนี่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 
เฮ็ดหยังกะฟ้าเอานะ
อือหือ
มันเนียนดอกเฮ็ดไก่เดียว
มันเผยแล้วมันเน่าเห็นแล้วเนาะ
หกเหลียง
เออมันก็เกิด
มันก็โพแหม อืม โมมันก็เจ้าไปแล้ว
เอาเตียว
เป็นนั่นนะนี่เฮ็ดเผิงเป็นเพื่อน
นั่นเฮ็ดเผือง หนองใหญ่ด้วย
เอาไง เฮ็ดเผิงเป็นเพื่อน เฮ็ดแดงก็เป็นเพื่อนอีกคน
เห็ดระโงก
เห็ดนางเอกนี่เอาซะเถอะ
มีสองดอกไง
อืมสองดอก หลมหลว
รวมตัวพ่นปวก
มาท่านได้ออกขึ้นบ่ โอ้ เป็นไรเนาะ
ยังกัดดู
อืม
อย่าดมเฮีย
ไหน
นั่น ใส่ใส่อีก
นี่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวนะโอ้ยยังกัดดู รวมแล้วนี่ระนาดนี่
อืม ได้ละได้ละ
ปุ่น ที่เปิดหาเอาพี่น้องเลย
นี่มันเป็นจีงามอยู่พี่ปุ๋ย
อืมยังกัดมันชี้คือว่า
เออ กี่ก็คือ
นี่หยอกแค่นี้บอกแค่นั้น
แม่น เห็นบ่
เห็น นานไม่หัก
หักบ่ อือสวกแห้ง
น่ะ
ลมบับมันเลย งามสามผลได้พี่น้อง
พี่น้องครับออกมาแล้วจาก
แม่น
กูเป็นนั่นมันหัวเวิงวางวางกูก็ตกใจ
ภูครับเบอร์ กระตานี่มันเป็นหน่อยที่พี่น้องมันเน่านี่ท่านนี่
น้อยเน้นใน
งัด
นี่
ทางในอันเห็ดไข่เห็ดละโงกเด้อ
เพีย อันนี้สองตาครับนี่
พี่เห็ดปวกกิก
สองตาย่ายครับ อันนี้ของอสม
สองตา
ยายเดียว
ย่ายเดียว
ใหญ่เดียว
ปูน
แต่ว่าทางหลังมีแต่เห็ดแบบว่า
ย้อนนั้น ปูนย้อนเว่าปืนโคตรมานำทางครับผมมัน เนี่ยครับโอ
ผู้ใดบ่มาก็
้
ผู้ใดบ่มา
เว้าผู้นั้นน่ะผู้ใดมาก็บ่บ่กล้าเว้าแล้ว
แมน อ่ะหมานครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับเอาได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานมองนอกครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะขายจะจนครับร่ำรวยสุขุสุขคนครับหาไปคุกได้ติดตามผลงานเลยเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า